อืม
นี่ครับ นี่คือน้ำยานะครับ นี่ก็อากาศก็ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ แม่ครัวก็กำลังทำกับข้าวนะครับ
กระเทียมค่ะวันนี้ทำย่างเนย
วันนี้มีเมนูย่างเนยนะครับ นี่ก็มีหลายเมนูครับ มีปลาหมึก มีกุ้ง
แต่ว่ายังไม่ได้ออก
ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเลยครับ พามาดูบรรยากาศอีกรอบตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าครับ ดูบรรยากาศครับ วันนี้ก็มีทะเลหมอกนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง NBLife Channel อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ วันหยุดหรรษาค่ะ เราจะไปที่เขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ จะไปกางเต็นท์นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไง ติดตามชมในคลิปนะคะ เหมือนเดิมเลยไปกันสองคนกับคนละครับ แล้ววันนี้เราก็พิเศษขึ้นมาค่ะ มีเพื่อนร่วมทางนะคะ มีเพื่อนไปด้วย จะเป็นใครเดี๋ยวรอชมกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาสักพัก ตอนนี้เข้าเขต เพชรบูรณ์แล้วนะคะ อยู่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เลยอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมาแล้วค่ะ ป้ายต่อไปที่เราจะไปคือเพชรบูรณ์ แล้วจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกินมะขามที่ไหน ที่สำคัญของขึ้นชื่อเพชรบูรณ์เลยคืออะไรคะ รู้ไหมคะ
มะขามหวานกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาได้หมดแม่นขนมจีน
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว เราจะไปทานขนมจีนห้อยขานะคะ ลองไปติดตามดูนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน สำหรับตอนนี้เราเดินทางกันต่อเลยค่ะ Let's go ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าอำเภอเขาค้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะกินขนมจีนห้อยขาก่อน ตอนนี้เพิ่งตื่นสภาพ <laughs> นี่คนขับรถก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวสักพักเราจะแวะกินขนมจีนห้อยขานะคะ ร้านไหนที่ใกล้ที่สุดเราจะแวะร้านนั้นเลยค่ะ เพราะตอนนี้เราหิวมาก เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ขนมจีนห้อยขา นี่นะครับ ลุงน้อยไก่ทอดตะไคร้เรามา ส่วนใหญ่เราจะมาทานที่ร้านนี้ประจำนะครับอำเภอเขาค้อ นี่ครับ บรรยากาศ ประมาณนี้เลย วันนี้คนก็พอสมควรนะครับ วันนี้เราไปดูข้างในกันนะครับ
อืมค่ะ อืม
อืม นี่คือน้ำยานะครับ
น้ำยาสาม
น้ำยาสามรสแล้วก็จะมี
แม่น
อันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผักนะครับ ชุดละสี่สิบบาท นะครับ
อืม
ขนมจีนห้อยขาเขาค้อครับ
โอ้แม่นจ้ะ
อร่อยอร่อยครับ แล้วก็มีผัก
ผัดชุ่ม
เยอะแยะเลย
เอาซิมไก่ ข้างกลาง
ไก่ไก่ยังก็ไก่
ไก่ตะไคร้
ไก่ทอด
ทอดตะไคร้
ตะไคร้อะไรสักอย่างเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่อร่อยครับ อันนี้มามาข้างในก็ต้อง เมนูนี้เลยครับ แล้วก็มียำรวมตรงนู้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ก็จะมี หลายมุมครับ นี่ครับวิว นี่ก็ ขนของเหนื่อยสักนิดนึงนะครับ เพราะของเยอะมากเลยวันนี้มา นี่นะครับ มีสมาชิกมาเพิ่มสองท่านนะครับ ตรงนี้ เราก็จะกาง เต็นท์ตรงนี้แล้วก็ทาร์ปโคแมนเราก็จะกางตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการเซตแคมป์กันอยู่ ดูวิวครับตรงนี้ก็คือ สุดลูกหูลูกตาครับ ไปรษณีย์เขาค้อ เพชรบูรณ์ วันนี้เราก็ เตรียมของมาเยอะครับ เยอะมากเลย สุดยอด หวังว่าวันนี้ก็ฝนน่าจะไม่ตกนะครับ วิวเขาค้อครับ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ สามสี่โมงเย็นนะครับ นี่ครับ ให้ดูวิวนะครับ อันนี้เป็นรหัสไปรษณีย์สองเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ครับผม
เฉียบ
เซตแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยวันนี้ โคแมน สองเจ็ดศูนย์ของเรานะครับ ตรงนั้นก็เป็นแม่ครัวทำครัวนะครับ อันนี้ก็ดูวิวได้เลยครับ สุดยอดครับ ถ้าดูบรรยากาศอีกรอบนะครับ ตอน ค่ำๆเนาะตอนนี้ประมาณ สี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเรา มา วัดสภาพอากาศดูนะครับ วันนี้เป็นยังไง พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้ ดูค่าอากาศวันนี้นะครับ ร้อย สิบสาม ก็ถือว่าอากาศไม่โอเคนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่น่าจะไม่ใช่หมอกนะครับ น่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้อากาศค่อนข้างแย่เลยครับ วันนี้ถ้าฝนตกก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับ อากาศวันนี้แย่มากเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง ทำกับข้าวนะครับ ทำกับข้าวเนาะ วิวก็สวยดีครับวันนี้ นี่นะครับ วิวสวยมาก อันนี้คนก็ยังมาไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะมีฝั่งตรงนู้นบ้างนิดหน่อย แล้วก็ฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งไปทางโน้นก็จะมีนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็คนยังมาไม่เยอะครับ อันนี้คือวิวอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีเต็นท์ให้เช่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ค่าบริการ กางเต็นท์ก็ คนละหนึ่งร้อยบาทครับ นี่นะครับ ดูวิวครับ วันนี้ก็อากาศก็ประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ที่ไปรษณีย์เขาค้อก็จะมีการก่อสร้างนะครับ ก็อาจจะทำให้การ เดินทางไปมาก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็จอดรถอยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้จอดด้านในนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการก่อสร้าง สำหรับท่านใดที่มาก็จอดรถด้านนอกครับ แล้วก็ขน ของเข้าไปเอาได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จอดรถตรงนี้เลย อาจจะไกลสักนิดนึงนะครับ แต่ก็วิวก็สวยดีครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังก่อสร้าง นี่ครับ อีกสักหน่อยก็น่าจะมีถนนที่สวยๆดีๆครับ ก็จะ ไปมาสะดวกขึ้นนะครับ แม่ครัวก็กำลังทำกับข้าวนะครับ
หั่นพริกกระเทียมค่ะวันนี้ทำย่างเนยค่ะ
วันนี้มีเมนูย่างเนยนะครับ
หั่นพริกกระ
นี่ครับ วันนี้ก็หลายเมนูครับวันนี้ ย่างลูกชิ้น มีปลาหมึก มีหมู เยอะแยะครับผม วันนี้
กุ้งน้ำมัน
มีกุ้งความ มีกุ้ง มีปลาหมึก แซ่บๆเลยครับ อีกหนึ่งเมนู ย่างลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ มีเฟรนช์ฟรายทอดนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นสลัดนะครับ สลัด แล้วก็อันนี้เป็นหมูนะครับ จะเป็นย่างเนย อันนี้ หลายเมนูครับวันนี้
แล้วก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารเย็น วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีมาก เย็นสบาย ที่แรกนึกว่าจะร้อน แต่ตอนนี้คือเย็นมาก อุณหภูมิน่าจะอยู่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาได้ค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ อาหารของเราวันนี้ก็จะมี ลูกชิ้นย่าง หมูย่างค่ะ แล้วก็ย่างเนย เราจะย่างเนย
ครับย่างเนย นี่ แล้วก็
แล้วนู่นนู่นคือคนย่างแผนกย่าง
เฟรนช์ฟรายแล้วก็มีวันนี้มีแผนกย่างนะครับ
มาดู
อันนี้มีแขก วี ไอ พี มา
เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะคะ
นี่ โอ้โห ฉ่ำๆเลย ยอด นี่ครับ เมนู ให้ไฮไลท์ของเราวันนี้ นี่ยังก่อน
ย่างเนย
ย่างเนยนะครับ มีแม่ครัว สองท่านเลยนะครับวันนี้
เรามีคนไปเห็ดน้ำเฮาแน่นอนเลย
นี่ครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ ย่างเนย นี่ก็มีหลายเมนูครับ มีปลาหมึก มีกุ้ง
แต่ว่ายังไม่ได้ออก
ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม
เพราะว่าลืมลืมค่ะลืมที่แรกลืมแล้ว
นี่ครับ บรรยากาศก็ดีครับวันนี้ ฝนน่าจะไม่ตกนะครับ
โอ้งามอีหลีว่ะ
อืม น้ำบักคักเลย
โอ้ บรรยากาศครับผม ท่านใดที่ยังไม่เคยมาไปรษณีย์เขาค้อก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศดูนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ จาก มุมมองที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ วันนี้ ตอนนี้ เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ เงียบสงบดีมากครับผม ตอนนี้เราก็กำลังรับประทานอาหาร ตรงนั้นนะครับ นี่ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่พม่าค่ะกำลังอยู่พม่า
ย่างกุ้งครับ
<laughs>
ย่างกุ้งย่างกุ้งไม่
อืม
สุดยอดครับ เมนูปิดท้ายคืนนี้ย่างกุ้งโอ้ต้องมาดูกับตาครับบรรยากาศดีครับผม วิวสวยมาก สุดยอดครับมารีวิวห้องน้ำนะครับ ตอนเช้าๆห้องน้ำก็มีสี่ห้อง นี่นะครับ ประมาณแล้วก็มีอ่างล้างหน้าตรงนู้น ตรงนี้นะครับ แยกชายหญิง แล้วก็มีที่ล้างจานตรงนู้นนะครับนี่ครับประมาณนี้เลย บรรยากาศ ตอนนี้ตีห้า ห้าสิบสองนาที ดูบรรยากาศที่ทุกคนยังไม่ตื่นนะครับ ประมาณตีห้าบรรยากาศวันนี้ก็โอเคครับ แต่เครื่องวัดของผมบอกว่าประมาณร้อยกว่านะบรรยากาศเงียบมากเลยครับที่นี่สุดยอดครับเหมาะกับการพักผ่อนมากนี่ครับพามาดูบรรยากาศอีกรอบตอนเช้าๆตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้าครับ ดูบรรยากาศครับ วันนี้ก็มีทะเลหมอกนะครับทะเลหมอกสุดยอดครับ สวยมากครับ ทะเลหมอกมาตอนเช้าๆเยี่ยมเลยครับวันนี้ ทะเลหมอกสุดยอด คนบักหลายอยู่ถึง ลูกหลานในเบิ่งพุ่นละโคตรโคตรหลายอ่ะ
เมนูเช้านี้นะคะ จะทำข้าวต้มกุ้งเหลือจากเมื่อคืน
ข้าวต้มกุ้งทะเลหมอกครับ
แผนกแกะกุ้งกำลังทำงานแล้ว
ครับตอนนี้แม่ครัวกำลังจัดการกุ้งนะครับ อีกหนึ่งท่านก็ไปล้าง
แขกกิตติมศักดิ์
นี่ครับ
แม่ครัวกิติมาศักดิ์นะ
แม่ครัวกิติมศักดิ์ก็ไปล้างจานนะครับ ส่วนเราก็มาทำข้าวต้มกุ้งนะครับ แซ่บๆครับวันนี้นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่กุ้งลงไปนะครับ กุ้งเยอะมากเพราะว่าเมื่อคืนนี้กินไม่หมด ก็เลยใส่ลงไปหมดเลยนะครับ ประมาณสิบกว่าตัว ระหว่างนี้ก็ทะเลหมอกยังอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ สุดยอดเลย ทะเลหมอก ข้าวต้มกุ้งร้อนๆนะครับ วันนี้
ยายไม่เห็นมีรูปถ่ายอยู่บนนู้นนี่หรอ
ยอดเลยครับ กุ้งตัวโตๆเหลือจากเมื่อคืนครับ แซ่บๆอร่อยๆนะครับผม
อร่อยแล้ว
นี่ครับข้าวต้มร้อนๆอร่อยแม่นบอกเขาเอิ้นอร่อยนี่ครับ
เชฟ นกกระทะเหล็ก
อืม
นี่ครับวิววิวข้างหลังข้าวต้มหลักร้อยวิวหลักล้านครับสุดยอดครับนี่ครับเราก็เก็บของเรียบร้อย ของเยอะมาก นี่ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ น่าจะลงไปที่ไหนยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยครับ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วก็จะไปต่อครับ
ป้ายต่อไปของเรานะคะก็คือทุ่งกังหันลมค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นเขา คนขับรถคือแบบตั้งใจมากค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ใครที่ยังไม่มาแนะนำให้มาเลยค่ะ กางเต็นท์ที่ไปรษณีย์เขาค้อค่าบริการ หนึ่งร้อย บาทค่ะ มีไฟที่ฝากชาร์จได้แต่ไม่สามารถพ่วงไปที่เต็นท์ได้นะคะ บรรยากาศคือดีมาก เจ้าหน้าที่บริการดีห้องน้ำสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิวไปเที่ยวก่อนนะคะ ถึงแล้วทุ่งกังหันลม โอ้สวยมากค่ะ
กังหันลมเขาค้อ ค่าจอดรถก็สามสิบบาทเหมือนเดิมครับนี่ครับกังหันลม ใหญ่มาก บรรยากาศ สุดยอดครับ ทุ่งกังหันลมเขาค้อ โอ้ฟังเสียงแล้วนะครับ เสียงกังหันลม บรรยากาศดีมากเลยครับ ครับ อืม อันนี้มาซื้อสตรอเบอรี่ ถังละสามร้อยห้าสิบบาท ลดได้เหลือถังละหนึ่งร้อยบาท
แหมว่าแม่นแล้ว
<laughs>
เออมันมาได้บอ
แม่ค้าบอกว่าลดได้เหลือถังละหนึ่งร้อยนะครับ
อย่ามันเนียนใส่แม่ค้านะ
<laughs> แม่ค้าบอกลดได้ครับสามร้อยบาทครับ
ไม่ลดให้แล้วนะ
<laughs>
เอานี้นะ อืมฉ่ำจริงๆค่ะ
อันนี้
สดๆเลย
แก้วละยี่สิบบาทครับ
หวานมาก นี่แก้วชิม
อ๋อ อร่อยเลยครับ
อืม
อืม
ที่รอคอย
ครับบรรยากาศเขาค้อวันนี้ ร้านค้าเยอะมากสตรอเบอรี่ เยอะจริงๆ
เอาไปเนี่ยนะขึ้นหมดเลย
ครับ บรรยากาศ เสื้อผ้าเยอะแยะ
เครื่องสูงๆแบบปะ โทษเท่าไหร่
ยี่สิบจ้ะ
ไข่
ไข่ยี่สิบห้าจ้ะสามใบยี่สิบห้าจ้ะ
เอาไข่ค่ะสามอันข้าวโพดอันหนึ่ง
ครับข้าวโพด
อืม
ร้อนๆนะครับมันก็มีครับ
อืม ไข่ต้ม พอเท่าไหร่ พอสิบห้าบาท
อืม
หวานฉ่ำ
แซ่บ
ลูกโตๆว่าเขาถุงเกียวก็บ่ได้เอาป่ะเนี่ย
<laughs> มันใหญ่หลายอ๋อ
มันมันไงกัดไปแล้ว
นี่ อร่อยอร่อยครับ สุดยอด
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำมาก
หวานฉ่ำ
ฉ่ำอีหลีฉ่ำอีหลี
ฉ่ำมาก
อยู่ที่ภูแก้วรีสอร์ทนะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนที่ถ่ายรูปที่เป็นมุมใหญ่แบบนี้ ค่าขึ้นลงคนละ สี่สิบ บาท แล้วก็ซื้อค่ะซื้อกาแฟต่างหากนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะไปขึ้น ขึ้นยังอ่ะภูแก้วนะครับ
ภูแก้ว
นี่ครับ
อันนี้ยังซอฟต์ๆค่ะถนนข้างบนชันมาก
บรรยากาศ ซอฟๆนะครับ นี่ครับ ให้ดู วิว
จับก็จับดีๆเลยนะ
นะครับ
มันต้องใส่ซีคิวบอกกันเนาะขึ้นลงอะแม่
อ่า
โอ้
ทางนี้เลยนะ
โอ้เมืองน้าคุณ
โอ้
ปืนจน
จับไปโลดหลัง
เนาะเนาะ ดูตรงนู้นนะครับนู่น
ดูของว่าสันเนาะ
ตรงนู้นนะครับ ชันมากครับ เดี๋ยวรอจังหวะขึ้นแล้วตอนนี้ เรามาดูด้านหลัง
เอา
ดังสนิท
ตั้ง
เอาละ
มีหอดพัสดุมาส่งมา
อ๋อ
ไปแล้วนะคะ
<laughs> อ๋อ
ก็ไปนี่ไหลลงไปหมด
ตอนนั้นยังแดดเนาะยายเนาะมาของหลังคนเนาะ
โอ้
ซุกยุกบอกไปอยู่
ยังยังใส่ไปอีกนะเนี่ย
ไปแล้วนะคะเกียร์อะไร
เออ เออ โอ้วิวสวยมากเลย ด้านหลังนะครับ
สวยค่ะ เนี่ยพ่อโค้งเนี่ยสุดท้าย
คลิปนี้สิว่าได้เสีย
เจ็บ
อ้า โอ้โหสั่นกัน
ตอนนี้เลย
เอ้
เอาละมาเลย
ย อุ้ยมามีคนในท้ายรูปมั้เนี่ย
เออ เออ คนมาหลายตะกี้คน
มันนั่นปะเนี่ย
อ๋อ
วุ่นวาย โอ้ยเบียย้ายห้องน้ำ
นี่เลย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ เนี่ยครับเราขึ้นมาถึงแล้วครับ ตรงนี้เป็นภูแก้วรีสอร์ทนะครับ แล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ มุมแบบ สามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็จะมีบริการคาเฟ่ กาแฟ หรือว่าน้ำอื่นๆนะครับ ก็มีมีอาหารนิดหน่อยครับนู่นนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสั่งกาแฟได้ดูวิวครับ ก็จะเป็นวิวของอำเภอเขาค้อนะครับ ท่านใดที่มาเขาค้อก็ ลองมาที่นี่ดูนะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยวิว โอ้ดูครับเห็นจะเห็น เมืองนะครับ เยอะมากเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปตรง เป็นรูปมือนะครับ
จุดชมวิวเขาแก้วค่ะ
จุดชมวิว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเรื่อยๆ
นะครับ เราก็จะ อ้อมขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นมาที่จุดชมวิวของเขาแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะที่จุดแรกก่อน ข้างหลังเรานี่ เป็นจุดของกระดิ่ง เกี่ยวกับความรักนะคะ
ของกระดิ่ง
จะมีกระดิ่งแล้วก็เขียนชื่อ แบบนี้เราก็สามารถเขียนแล้วก็มาคล้องได้ แบบนี้เลย
อืม
คล้องน่าจะเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ขอพรค่ะ แล้วก็ซื้ออยู่ที่ร้านกาแฟแล้วก็มาคล้องตรงนี้นะคะ
อืม เยอะมากครับ มีคนมาแขวนไว้เยอะมาก
ตรงนี้น่าจะทำเพิ่ม เป็นคล้ายๆเขาเหลียงซาน
อืม
น่าจะคล้ายๆออกเขาเหลียงซานค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดไฮไลท์เลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
นี่คือเราจะไปจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ เป็นคล้ายๆมือขนาดใหญ่ นี่ก็จะเป็นสะพาน
เป็นสะพาน
นี่ครับ เป็นสะพานไปเรื่อยๆแบบนี้เลย
ตอนนี้ก็ลมแรงมาก
ลมสุดยอดครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ โอเคดี
วันนี้คนไม่เยอะ
วันนี้คนก็ไม่เยอะด้วยครับ เงียบๆดี สุดยอดครับ ดูวิว สุดลูกหูลูกตาครับ ท่านใดที่มาเขาค้อก็ลองมาเที่ยวชมตรงนี้ได้นะครับ ภูแก้วรีสอร์ท
อันนี้คือจุดไฮไลท์เลยค่ะ
นี่จุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ โอ้ สุดยอดครับ บรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ยอดเลย
เรามาชมวิวจุดนี้แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง NBLife Channel ด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วค่ะ